เดิกเดิกค่อนเสียงลมวอนต้องปลายไผ่พี่น้องเอ้ยแสงไฟหม้อแบตไต้แนมไกลไกลเต็มทุ่งไร่นา ฝนรินมากบเขียดฮ้องแซวแซวตื่นฟ้าใหม่อีแม่เอ้ยคนใส่เบ็ดเสียบไว้เดิกเดิกออกได้ส่องยามตั่วเพิ่นว่า
ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่บ้านหนองกุงพี่น้องครับผมอำเภอหนองนาคำมื้อนี้สิมาให้เบิ่งสร้างตัวหนึงพี่น้องครับโอ้ถือว่าบ่ธรรมดาครับแต่ละตัวนี่มื้อนี้ครับผมเอาไปพ่อกับเจ้าของควายเอาครับผมอันนี้พ่อยบนะครับผม
ขอนแก่น ครับผม
ครับผมพ่อยบอยู่อำเภอหนองนาคำอ๋อหนองนาคำในจังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะโอ้ครับผมโทษที่ครับผมอ่ะบัดที่นี้มาเบิ่งควายใหญ่ของพ่อยบป๊าดควายตัวนี้ไหมครับสูงหลายปานใดครับพ่อยบเนี่ย
ขอนแก่นครับ ครับผม ร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดป๊าดเป็นควายสายใดครับเนี่ย
อุทัยครับ
ควายสายอุทัยพี่น้องป๊าดหนาใหญ่อีหลีครับผมลักษณะเขาเป็นเขาอุ้มบาดใหญ่พี่น้องครับผมโอ้เขากะใหญ่ตาหน้าคือว่าใส่ได้เลยครับผมบัดที่นี่เดี๋ยวสิให้เบิ้งด้านข้างเด้อพี่น้องเด้อครับว่าควายตัวนี้ความสูงสูงร้อยสี่สิบเจ็ดโอ้ครับผมบ่ต้องสืบเลยพี่น้องคือว่าเป็นควายอ่างบัดที่นี่ท้องอยู่บ่ครับตอนนี้ครับผม
ท้องพร้อมสิคลอดครับ
อ๋อท้องความสีคลอดแล้วคลอดเดือนนี้เด้อครับพ่อ
ครับเดือนนี้แหละครับ
ท้องคลอดเดือนนี้พี่น้องครับท้องกับผู้ใดก่อนครับผม
เหินฟ้าภูเขียวครับ
ท้องกับเหินฟ้าภูเขียวพี่น้องมีใบเด้อพี่น้องเด้อมีใบมีเอกสารยืนยันชัดเจนบ่ได้ตัวหลอกต้มตกลมขี่ม้าเถิกลอยเที่ยวทางเลิกเหยียบขี่ม้าจนเจ็บท้องครับผมใบอยู่กับพ่อเลี้ยงภูเม็งนี่ล่ะพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเทียนึงครับผมความสูงของควายตัวนี้สูงร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้องเป็นควายสายอุทัยแข้งขาดีลำโตยาวบ่พื้นยาวนี่ซ้ำกันกับเผ่าพาเวทพี่น้องครับผู้ปากเป็นว่ายาวซ้ำกันกับรถไฟพุ่นน่ะความสูงสูงร้อยสี่สิบเจ็ดท้องแล้วกับเจ้าเหินฟ้าภูเขียวพร้อมสิออกลูกแล้วครับผมเผลอๆเอาไปส่งนี่ออกคลอดบ้านนี่ออกเลยก็ได้
ครับผม ครับผม
ราคาพอจะเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทครับ
ราคาตัวนี้หนึ่งแสนเก้าหมื่นมาสั่นพี่น้องครับเปิดไว้ในราคาหนึ่งแสนเก้าหมื่นเด้อพี่น้องเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาครับเป็นควายสายอุทัย แข้งขาใหญ่ครับข้อกะใหญ่ไหล่กะกว้างครับผมโอ้ควายตัวนี้ถือว่า smooth มากครับผมแข้งขาดีพี่น้องครับผมลูกตัวที่ไหนอยู่ในท้องครับพ่อยบครับ
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองอยู่ในท้องพี่น้องป๊าดควายตัวนี้ถือว่าใหญ่แห้งอีหลีสูงร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้องครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อพี่น้องเด้อเบื้องอ่องข้อบัดนี้เบื้องข้อเบื้องเอิกบักเผาพี่น้องป๊าดเอาให้เบื้องด้านด้านข้างบัดที่นี้มาเบื้องด้านท้ายพี่น้องถือว่า smooth มากเลยควายตัวนี้ครับผมถือว่าเงาหางกะใหญ่ครับบรรทัดหลังก็ถือว่าตอนนี้คือว่าง่ายๆมันสิออกลูกเราพี่น้องเป็นสันหลังปลาบูหูใบตองซาดนี่แหละแข้งขาบัดนี้นมกะซี่เต้ารับประกันซี่เต้าครับผมคือตอนนี้เบื้องแล้วพี่น้องครับผมคือสิออกแล้วล่ะตอนนี้ครับผมหางกะลามดีดีพี่น้องหางลางหางลึกอยู่ครับผม เบิ้งสวาบสวงกะเต็มนะครับบ่มีหม่องฟิวเลยควายตัวนี้ครับผมแต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวของครับผมให้โทรไปคุยกับพ่อยบครับผมขอเบอร์โทรศัพท์พ่อยบด้วยครับผม
ศูนย์เก้าสี่ครับ
เบอร์ศูนย์เก้าสี่ครับ
ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ครับผม
ห้าเก้าแปดหกครับ
ครับผมอันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะพ่อยบเนาะ
ครับผม
ปาดความงามความใหญ่เลยพี่น้องควายตัวนี้ถือว่าใหญ่อีหลียาวอีหลีพี่น้องครับผมลูกโตที่สองอยู่ในท้องก็ถือว่ายังสดสดอยู่แสดงว่าความสูงยังโอกาสไปได้เนาะพ่อยบเนาะครับผมสูงร้อยห้าสิบนี่ได้สบายสบายเลยพี่น้องครับผมอันนี้เพิ่งลูกโตที่สองอยู่ในท้อง
ครับผม
ให้พี่น้องเบิ้งนะครับเบิ้งอ่างนี่เขาเรียกว่าอ่างสำเภานะครับบ่แม่นอ่าขันเป็นขันเป็นลักษณะอุ้มปุ้งนี่เขาเรียกว่าอ่างปรากฏอันนี้ถือว่าอ่างสำเภาเล่าปากคอบ่แม่นวัดตาอ่างเด้พี่น้องควายตัวนี้มันเป็น <laughs> สำเภามันตั้งโตเลยเบิ้งลำโตยาวอีหลีเบิ้งชิงเบิ้งขานี่โอ้ใส่ได้พี่น้องครับเป็นควายสายอุทัยเบิ้งอ่องข้อกะใหญ่ครับข้อกะใหญ่ไหล่กะกว้างนะครับผมโอ้น่าพัฒนาต่อเล็บกะเล็บงามพี่น้องครับผมเล็บถือว่าเป็นเล็บกะล่าเลยพี่น้องครับผมกันผู้ปากเป็นบ่ว่าตะกะล่าผมนี่ในห้องกระโปผมนี่นะครับผมถือว่าเล็บใหญ่ราคาเปิดไว้คือหนึ่งแสนเก้าหมื่นเท่าไหร่ครับ
เก้าหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นถ้วนพอดีครับผมราคาจังโทรมาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อกับควายตัวใหญ่ๆนะครับถือว่าสร้างเผือกในดงเอามื้อนี้มันมีหลายตัวเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผม
ครับผม
ครับผมมาเบิ่งตัวที่สองบัดนี้ตัวนี้สูงหลายปานใดครับพยมครับนี่
ร้อยสี่สิบครับบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกเป็นควายสายใดครับผม
สายอุทัยกันครับ
ตัวนี้ควายสายอุทัยพี่น้องโอ้ยถือว่าใหญ่หนาคักอีหลีควายแม่นี่ครับผมบัดที่นี่สถานะท้องหรือบ่ท้องครับนี่
ท้องได้สิบเดือนครับ
ท้องได้สิบเดือนท้องกับผู้ใดครับผม
เหินฟ้าภูเขียวคือกันครับ
อ๋อท้องกับเหินฟ้าภูเขียวพี่น้องเบิ้งเขาเรางามงามพี่น้องเขาควายตัวนี้ครับถือว่าหนาเปิดดีขนาดเบ้าพื้นบรรทัดหลังก็ถือว่าตรงหนังหนาสาใหญ่ตอนแรกพอเลี้ยงผู้แม่งเห็นนึกว่าสายเพชรอุดรพี่น้องแต่ว่าลักษณะเรายืนป้าเฉิดเลยท้องได้สิบเดือนแล้วมีลูกติดมาตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับเป็นลูกปังแปดริ้วตัวแม่ครับ
ครับผม ลูกลูกปังแปดริ้วตัวแม่พี่น้องครับผมลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ครับ ปีกว่าแล้วล่ะครับ
ลูกได้ปีกว่าแล้วเพราะว่าตอนนี้คือท้องอยู่ในท้องนี่ได้สิบเดือนแล้วเนาะครับ
ครับผม
ลูกตัวที่ใดอยู่ในท้องพอยบนี่
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามอยู่ในท้องพี่น้องครับผมบัดที่นี่กับควายความสูงสูงร้อยสี่สิบกว่าป๊าดบ่มีหม่องฟิวเลยพี่น้องควายตัวนี้ก็ถือว่าอัตลักษณ์นี่ถือว่าชัดเจนพี่น้องคันเว้าตามจริงคือว่าอ่าเป็นอ่องแตกเด้อพี่น้องเด้อควายแม่นี่ครับผมถือว่าเป็นอ่องงามพี่น้องครับเบิ่งอ่องข้อเด้อพี่น้องเด้ออัตลักษณ์ถือว่าใส่ได้เลยครับผมความงามนี่บ่ต้องสืบลักษณะหน้าเขากับหน้าเขาเปิดดีความสูงสูงร้อยสี่สิบกว่าบัดที่นี่มาเบิ่งด้านท้ายพี่น้องครับผมเบิ่งด้านหน้าด้านข้างเราบ่มีหม่องฟิวแล้วรับประกันแน่นอนครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งท้ายโอ้ท้ายคันผู้ปากเป็นว่าบักนาวตัดผู้ได้พี่น้องครับผมก็ถือว่าใส่ได้เงาหางใหญ่ไหลหน้ากว้างครับผมแข้งขาดีลำโตกาเงาครับผมราคาเลยถามพอยบบัดนี้ราคาชุดนี้ครับผม
แม่ลูกพร้อมในท้องนี่สองตัวสามหัวใจนี่เปิดไว้
แม่ ครับ
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ
ราคาเราเปิดไปหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับผม
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสิได้สามโตเดี๋ยวสิให้เบิ้งลูกอีกเทียนึงเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวสิไล่ลูกออกมาให้พี่น้องเข้าเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อครับผมตอนนี้คือซื้อไปนี่คือซื้อสองได้สามถือว่าเป็นชุดสามหัวใจพี่น้องครับผมซื้อเฮี้ยนอ่าซื้อเฮี้ยนได้ซ่านพร้อมนะครับซื้อเฮี้ยนได้ซ่านบ้านแหได้ปลาไข่นี่แหละพี่น้องครับผมถือว่าได้สามโตคุ้มแห้งแต่ว่าเรื่องราคาอ่าพอยบเราเปิดไว้คือหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน
ครับผม
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันพี่น้องสิได้ก็คืออ่าควายสายอุทัยนะครับตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อหนาโหนกกระโหลกหัวโตดีนี่ครับผมหนาเย้าหนาบายสีหนายกอกเป็ดนี่ครับแข้งขาดีนะครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่งเดี๋ยวสีไล่ลูกมาให้เบิ้งตอนนี้ให้เบิ้งแม่ก่อนเปิดเงาหางกระใหญ่พี่น้องครับผม อ่ะเดี๋ยวเบิ้งด้านหน้านะครับผมให้เบิ้งหน้าพี่น้องครับผมถือว่าหน้าสวยว่าพี่น้องโอ้ลักษณะทายืนครับผมถือว่าใส่ได้เลยพี่น้องควายแม่นี่แต่ว่าเรื่องราคาจังโทรมาคุยกันเอาเด้อเทียหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อครับเบอร์โทรศัพท์พอยเบอร์ยังก็ครับผม
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับ
ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ครับ
ห้าเก้าแปดหกครับ
ครับผมอันนี้คือเบอร์ของพอยบสามารถติดต่อได้ตลอดเวลาพี่น้องครับผมตอนนี้คือเบาง่ายๆควายแม่นี่ตอนนี้เฮาได้เบิ้งตัวแม่แล้วครับกับลูกอยู่ในท้องเดี๋ยวนี้ขาดตาลูกตัวที่ติดมาเดี๋ยวสิให้พี่น้องเฮาเบิ้งว่าลูกของปังแปดริ้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลูกของปังแปดริ้วพี่น้องครับมีใบมีหลอดมีเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันกำลังออกมาแล้วพี่น้องครับผม อันนี้คือลูกปังแปดริ้วเป็นลูกตัวเมียเด้อพี่น้องเด้อผู้ปากเป็นกะว่าตัวแม่นี่แหละครับผมได้ประมาณปีกว่าแล้วติครับ
ปีกว่าครับสิได้น้องแล้วครับ
ได้ปีกว่าแล้วครับผมเพราะว่าได้น้องแล้วตอนนี้บอกง่ายๆคืออ่าพุทธพี่น้องเขาซื้อไปนี่คือสิได้สามตัวแล้วพี่น้องครับผมราคาที่เปิดไปคือ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมกับควายตัวใหญ่ๆครับอ่างใหญ่ๆนะครับให้พี่น้องเขาโทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมถือว่าเป็นตาพัฒนาต่ออยู่ผู้ใดอยากเอาไปเป็นแม่บอกนะครับเอาไปยืนคอกถือว่าผู้ใดได้ไปก็บ่ผิดหวังเบิ้งควายน้อยตัวนี้พี่น้องครับลูกปังแปดริ้วเด้อพี่น้องเด้อเป็นควายตัวเมียนี่ครับผมอายุได้ปีกว่าหน้าโหนกกะโหลกหัวโตดีเชิดดีพี่น้องครับความสูงสูงประมาณร้อยยี่สิบกว่านะครับเนาะ
ยี่สิบกว่าครับ
ครับสูงร้อยยี่สิบกว่าเป็นควายตัวเมียเอาสรุปพี่น้องครับผมควายแม่นี่เป็นควายสายอุทัยคือกันครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่งนะครับผมลูกก็คือลูกปังแปดริ้วอยู่ในท้องก็สิออกแล้วคือกัน
ครับผม
ครับผมครับพี่น้องซื้อไปก็คือว่าคุ้มแล้วพี่น้องซื้อสองได้สามราคาที่เปิดไว้คือหนึ่งแสน
หก
หกหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับเนาะอ่ะโอเคครับผมครับผมมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งพี่น้องครับผมอันนี้ความสูงสูงหลายปานใดครับพ่อยบ
หกหมื่นเก้าพันบาทครับ ร้อยสามสิบเก้าครับ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบเก้ามีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกสายใดครับเนี่ย
ลูกเป็นลูกของเหินฟ้าภูเขียวครับ
ลูก อ๋อลูกเหินฟ้าผู้เขียวคือกันเป็นตัวเมียสิครับ
ตัวเมียครับ
อ๋อลูกได้จักเดือนแล้วครับพ่อยบเนี่ย
ได้เดือนกว่าๆแล้วครับ
ลูกได้เดือนกว่าๆพี่น้องครับนี่แลนไปแลนมานี่แหละเล็กน้อยมันมึนๆอยู่อ่ะครับผม ลูกของเหินฟ้าผู้เขียวบัดนี้มาเบิ้งแม่เลยพี่น้องครับผมอ่าแม่นี่เป็นควายสาย
เป็นแม่นี่เป็นลูกของไอ้ซูโม่ครับ
อ๋อเป็นลูกของซูโม่ความสูงสูง
ร้อยสามสิบเก้าบวกครับ
สูงร้อยสามสิบเก้าบวกพี่น้องครับรับประกันไว้ร้อยสามสิบเก้านาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมบัดที่นี่ถามราคาเลยบัดนี้พอยกเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันพี่น้องครับควายโตใหญ่ๆครับมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวแม่บัดที่นี่ตอนนี้คือลูกน้อยอยู่แสดงว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ทับเนาะครับในท้องเนาะ
ท้องว่างครับ
อ๋อยังท้องว่างอยู่พี่น้องผู้ใดซื้อไปครับผมซื้อไปจังไปหาพอดีๆทับเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้ถือว่าโอ้หนังหนาสายใหญ่อีหลีตอนแรกพ่อเลี้ยงผู้แม่งเห็นนึกว่าสายเพชรอุดร <laughs> เพราะว่ามันหนังหนาสายใหญ่ครับเป็นลูกของซูโม่ครับผมความสูงสูงร้อยสามสิบเก้าบวกประสันว่าครับผมราคาเปิดไว้คือหนึ่งแสนสองหมื่น
ครับผม ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาทครับผมหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันกับควายตัวใหญ่ๆหนาๆนะครับผมถือว่าอ่างเป็นอ่างสำเภาอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับเงาหูงัดรัดเงาหูกำดีดีควายแม่นี่แข้งขาดีเล็บก็งามไหมครับเล็บถือว่าใส่ได้เลยครับผมแข้งขาดีเลยครับผมเพราะว่าเสื้อสายเขาดีเนาะเป็นลูกของซูโม่ครับผมราคาที่พอยบเราเปิดไว้ก็คือหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันให้เบิ้งด้านท้ายจักหน่อยเนี่ยนะพี่น้องครับผมควายแม่นี่ครับผมถือว่าเบิ้งทางข้างเบิ้งทางหน้าถือว่าบ่มีหม่องฟิวไหมครับถือว่าอู้บัดที่นี่มาเบิ้งท้ายจักหน่อยพี่น้องครับผม เงาหางนี่ก็บ่ต้องสืบเด้อพี่น้องเด้อหางกะลามลูกมันคุ้มกินนมอยู่ <laughs> ครับผมหางลามหางลึกดีดีพี่น้องครับผมเงาหางกะใหญ่ครับผมถือว่าโอ้น่าพัฒนาแต่ว่าเรื่องราคานี่ล่ะพี่น้องครับผมน่าสนมากเลยแต่ว่าให้โทรมาต่อรองกันเอาอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อครับผมพอยบเราเปิดไว้คือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน พี่น้องครับผมกับควายโตใหญ่ๆลูกโตที่ไหนแล้วครับนี่
ลูกตัวแรกครับ
อ๋อลูกแรกเลย
ลูกแรกครับ
แม่พี่น้องครับลูกแรกเลยถือว่าควายยังยังไปต่อได้เนาะครับเนาะ
อนาคตยังไกลครับ ครับผม
ครับผมฮอดลูกขาโตนี่โอ้ถือว่าความสูงก็ยังไปได้อีกนะครับผมควายแม่นี่ก็ถือว่าหนาพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมครับลูกแม่เขาเนี่ยเป็นซูโม่เป็นลูกของซูโม่นะครับเบื้องหน้าเบื้องวงเขาเป็นเขาเขาเรียกว่าเขาขั้นชิ่งเนาะครับเนาะครับถือว่าก็ถือว่าใส่ได้พี่น้องหนาโหนกกระโหลกหัวโตดีครับหนายาวยาวครับควายตัวนี้ครับอัตลักษณ์ของอ่องข้อนี่ก็ถือว่าใส่ได้ตอนแรกพ่อเลี้ยงภูเม็งกับเบิ้งอยู่พยายามเบิ้งให้พี่ให้น้องเข้าอยู่ครับผมผู้ใดสนใจสนใจตอนนี้คือเรื่องขาพี่น้องครับขาใหญ่แข้งขานี่ใหญ่แห้งอีหลีนะครับหนาอีหลีควายแม่นี่ครับผมเป็นเต่าไปพัฒนาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกอยู่ครับผมเอาผู้ใดได้ไปก็รับรองว่าบ่ผิดหวังนะครับเรื่องราคาจังโทรมาต่อรองกันอีกเทีนึงครับผมเอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ครับ
เอาครับผมมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับผมอันนี้เป็นเป็นควายสายใดครับพ่อยบครับเนี่ย
อันนี้เป็นสาย เพชรอุดรครับ
อันนี้ควายสายเพชรอุดรพี่น้องครับผมป้าดหนาอีหลีเอ่อตอนนี้ท้องหรือว่าท้องครับเนี่ย
ท้องเบิ่มพันล้านครับหกเดือนครับ
ท้องเบิ่มพันล้านได้หกเดือนความสูงเลยครับผม
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดบวกพี่น้องครับเดี๋ยวให้เบิ้งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อครับผมโอ้มันก็ใกล้แล้วเนาะครับผมถือว่าใหญ่แล้วพี่น้องครับผมใกล้สิสิคลอดแล้วเบิ้งหางใหญ่ใหญ่พี่น้องครับสายเพชรอุดรเบิ้งบรรทัดหลังเด้อพี่น้องเด้อครับสันหลังสันหลังปลาบูนี่ครับผมเอาครับผมบัดที่นี่ความสูงสูงร้อยสามสิบเจ็ดเดี๋ยวให้เบิ้งด้านข้างแล้วท้องได้หกเดือนกับเบิ่มพันล้านโอ้ถือว่าใส่ได้พี่น้องความยาวข้อบักใหญ่เลยครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งด้านหน้าเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งอ่าเสียให้พี่น้องเข้าเบิ้งด้านหน้านำกันตอนนี้คือเว้าง่ายๆแหละพี่น้องควายมันนอนตม <laughs> บ่ได้ล้างบ่ได้อาบน้ำครับเอาพ่อซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่แหละพี่น้องให้พี่น้องเข้าเบิ้งบัดนี้นี่ถามเรื่องราคาเลยบัดนี้พ่อยกเปิดไว้หลายปานใดครับนี่
ครับ แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นถ้วนถ้วนดีครับผม
ครับผม
ราคาเปิดไว้แปดหมื่นถ้วนพี่น้องครับผมโอ้ถือว่าน่าพัฒนาต่อเพราะว่าทองได้หาหกเดือนแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ทองได้หกเดือนแล้วทองกับเบิ่มพันล้านเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่อกับควายแม่นี่ครับผมลักษณะเขาเป็นเขาวงเดือนนี่แหละพี่น้องนายกอกเป็ดดีอยู่ดอกครับผมแข้งขาดีเล็บใหญ่ครับขาใหญ่โอ้ถือว่าใส่ได้เลยควายแม่นี่ครับผมอ่างกะใหญ่นะครับผมถือว่าอ่างใหญ่แห้งพี่น้องครับผมให้พี่น้องเข้าได้เบิ้งนะครับผมเบิ้งด้านข้างความยาวก็บ่ต้องสืบพี่น้องครับผมราคาถือว่าอ่าน่าพัฒนาต่ออยู่เด้อพี่น้องเด้อราคาพอยกเปิดไว้ก็คือ
แปดหมื่นบาทครับ
แปดหมื่นถ้วนพี่น้องครับผมแปดหมื่นถ้วนราคาสามารถต่อรองได้อยู่ไกลอยู่ไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อครับเบอร์โทรศัพท์พอยบนะครับผม
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับผม
ห้าศูนย์เจ็ดครับ
ครับ
ห้าเก้าแปดหกครับ
ครับผมเอาบัดที่นี่ผู้ใดสนใจควายในโคมนี่ชุดนี้ทั้งหมดเด้อพี่น้องเด้อในคอกนี่ของพอยบนี่แหละครับผมให้โทรมาต่อรองกันเอาครับผม อยากได้ตัวใดก็มาเลือกเอานะครับผมปรารถนาส่งกลางเกงจังซื้อใส่ครับมื้อนี้เรามีหลายตัวมาเปิดให้พี่ให้น้องเฮาครับสนใจก็โทรมาครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อยบนะครับที่ให้มาแบ่งควายงามครับผมเอาขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ เอาครับผมกับฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับอยากได้ตัวใดก็มาเลือกเอาพี่น้องมื้อนี้มีแต่โอ้ถือว่าสร้างเผือกในดงครับตัวใหญ่ยิ่งจังเลยพี่น้องเบิ่งทายืนทาทางแล้วโอ้แต่ละตัวครับเรื่องราคาจังโทรมาต่อรองพอยบเราเด้อพี่น้องเด้อครับผมอยากได้อันใดแล้วราคาเราว่าโทรมาต่อรองกันเอาอย่าฟ้าวว่าถูกอย่าฟ้าวว่าแพงมันมีหมองเอากันอยู่พี่น้องให้โทรมาสนใจก็โทรมาโลดครับผมเอาก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดใบผสมเทียมเด้อพี่น้องเด้อผสมเทียมผสมจริงพ่อเลี้ยงภูเม็งรับเฮ็ดแล้วก็ผู้ใดเจอปัญหาเรื่องควายจอยควายผอมควายบ่เป็นสัตว์เป็นสัตว์บ่ชัดเจนก็โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งมีวิตามินเกลือแร่ พี เอ็น พี นะครับผมแล้วก็ผู้ใดเจอปัญหาเฮ็ดคอกควายไว้บ่มีผู้ใดดูแลให้นะครับผมอ่าครับอยากติดกล้องวงจรปิดก็โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ซี เค Computer ซี เค Computer ซี เค Computer รับจำหน่ายขายคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์โน้ตบุ๊กพร้อมรับติดตั้งกล้องวงจรปิด นอกจากนั้นเฮายังรับออกแบบเฮ็ดใบผสมเทียมผสมจริงวัวควายใส่มาตรฐาน กระดาษอาดมันอย่างดี ราคาถูกกว่าท้องตลาด ติดต่อสอบถามได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด ซาโกรมิก พี เอ็น พี เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์เฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวน้ำนมดีบำรุงระบบสืบพันธุ์เป็นสัตว์ชัดเจนและก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้นเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคกระสอบละสามร้อยหกสิบบาทราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด